พี่น้องครับเคยทำอะไรด้วยความใส่ใจตั้งใจและหมกมุ่นไปกับมันไหมครับ เวลาที่เราใส่ใจเราตั้งใจและหมกมุ่นอะไรไปกับมันบางอย่างเนี่ย ภาษาวัยรุ่นบางคนเขาเรียกว่าโอตาคุนะฮะแต่วันนี้ผมอยากจะชวนพวกเราเนี่ยมาเป็นโอตาคุฝ่ายจิตวิญญาณด้วยกันครับที่เราจะใส่ใจพระเจ้าและใส่พระทัยเหมือนที่พระเจ้าใส่พระทัยในตัวเรา
C G N T V.
พี่น้องที่รักครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบสามด้วยกัน
ปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสิบสาม
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวัน และความมืดนั้นว่าคืน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำ แยกน้ำออกจากกัน พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้า มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง พระเจ้าตรัสว่า น้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่ในที่เดียวกัน ที่แห้งจงปรากฏขึ้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดิน และที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเล พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่า แผ่นดินจงเกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ด และต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมัน และมีเมล็ดในผลบนแผ่นดิน และก็เป็นดังนั้น แผ่นดินก็เกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สาม
ปฐมกาลบทที่หนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกและเป็นบทแรกและวันนี้เราได้พูดถึงข้อแรกถึงข้อสิบสามด้วยกันนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็เด็กระวีก็มักจะเรียนเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องแรกๆเลยใช่ไหมครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเรียนเรื่องถึงการสร้างของพระเจ้าที่มีต่อโลกนี้และพวกเราด้วยกันนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสามเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณสักสามวันแรกนะครับของการสร้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับเราได้เห็นว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินแผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น พี่น้องที่รักครับการสร้างเนี่ยนะครับถ้าเกิดพี่น้องไปดูตำนานของการเกิดโลกในความเชื่อแบบอื่นๆเนี่ยก็จะพบว่าความเชื่อแบบอื่นๆเนี่ยนะครับมีการสร้างโลกที่แปลกมากเลยบางอย่างก็เกิดจากสงครามบางอย่างก็เกิดจากเพศสัมพันธ์นะครับหรือบางอย่างก็เกิดจากการเขวี้ยงของศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับแล้วเราก็เห็นว่ามันเกิดโดยการเผอิญไม่ตั้งใจเผลอเกิดจากความรุนแรงหรือเกิดจากตัณหาราคะแต่การสร้างของพระเจ้านี่แตกต่างออกไป เมื่อพระเจ้าเนรมิตสร้างเราเห็นถึงความตั้งใจใส่ใจในทุกๆรายละเอียด พระคำของพระเจ้าบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงสร้างนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้นนั่นแปลความว่าพระองค์ทรงเข้าไปมองใกล้ๆสถิตอยู่และมองถึงการทรงสร้างของพระองค์ ในพระคำของพระเจ้ายังบอกอีกว่าพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพี่น้องเห็นไหมครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยพระเจ้าคิดไตร่ตรองเหมือนกับศิลปินที่วาดรูปนะครับพอวาดเสร็จเล็ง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 เสร็จก็เดินถอยออกมามองดูใช่ไหมครับโอ้ภาพนี้ดีจังเลยแล้วก็เข้าไปวาดต่อ พี่น้องที่รักครับพระเจ้าสร้างโลกแบบนั้นแหละครับพระเจ้าสร้างโลกด้วยความตั้งใจใส่ใจใส่พระทัยและนี่คือโลกที่เรากำลังยืนอยู่คือที่ที่ผมกำลังนั่งอยู่ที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 ่เรากำลังหายใจอยู่ถึงแม้ว่าโลกใบนี้นะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากการล้มลงในความบาปของพวกเราก็ตามแต่ว่าโลกใบนี้ก็ยังเป็นโลกที่พระเจ้าทรงตั้งพระทัยใส่พระทัยอยู่ดีสิ่งนี้สอนอะไรกับพวกเราครับพี่น้องครับสิ่งนี้สอนให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะสร้างหรือเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะครับพระลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้าก็คือการตั้งใจและใส่ใจลงไปในชิ้นงานเหล่านั้นพี่น้องกำลังทำงานอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนบอกกับเราว่างานของเรามีคุณค่าน้อยหรือมีคุณค่ามากอันนั้นในสายตาของเขาแต่สิ่งเหล่านั้นมันมีผลกระทบกับใจเราด้วยนะครับแล้วก็ความคิดของเราเวลาที่คนบอกว่างานของเราคุณค่าน้อยเราก็จะมีความรู้สึกว่าถูกด้อยค่าเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเสียเวลาไปเปล่าๆมันมีผลทำให้เราเนี่ยนะครับให้ใจกับสิ่งนั้นน้อยทำแบบเช้าชามเย็นชามคือทำดีไหมอาจจะดีนะครับคนอื่นจะบอกว่าดีแต่จริงๆเราอาจจะทำดีกว่านั้นได้แล้วเราจะเห็นเลยว่างานของเรามันขาดวิญญาณมันขาดความรู้สึกขาดความใส่ใจ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังรับผิดชอบอะไรบางอย่างอยู่ ให้เราเรียนรู้จากพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกใบนี้นี่คือที่ที่เราอาศัยอยู่นะครับแสดงว่าพระเจ้ารักเราจริงๆนะครับพระเจ้าสร้างอย่างละเมียดละไมนะครับและเราเห็นว่าพระเจ้าแยกบางอย่างออกพระเจ้าสร้างบางอย่างให้เกิดขึ้นในข้อที่หกบอกพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นและทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้นนั่นแปลความว่าธรรมชาติที่เรามองเห็นไม่ได้ความบังเอิญนะครับแต่เป็นการสร้างอย่างตั้งใจ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราไปเที่ยวหรือเราเห็นต้นไม้ที่บ้านของเรามันออกมามีรูปทรงอย่างไรมีกลีบยังไงมีสีแบบไหนแมลงที่มีความแตกต่างสัตว์ที่มีความแตกต่างภูเขาลำน้ำหน้าผาทั้งหมดคือความเจตนาตั้งพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งสิ้นเพื่อให้เรามองแล้วรู้สึกเป็นไงครับโอ้สวยงามจังเลยน่าอยู่จังเลยพี่น้องที่รักครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสอนเราว่าให้เราใส่ใจลงไปในทุกๆชิ้นงานและความรับผิดชอบของเราอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะบอกกับเราผ่านพระธรรมตอนนี้นั่นก็คือว่าพระเจ้ารักเราครับพระเจ้ารักเราพระเจ้าจึงเตรียมที่อยู่ที่ดีที่สุดให้กับเราพี่น้องเคยเลี้ยงสัตว์ไหมครับหรือว่าพี่น้องที่กำลังมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับภรรยากำลังจะคลอดลูกเราเห็นถึงความตื่นเต้นดีใจของการที่มีสมาชิกใหม่นะครับเอาแค่คนมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมเห็นคนที่เขาบอกว่าเป็นทาสแมวใช่ไหมทาสแมวก็ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องขวนขวายไปซื้อกระบะทรายนะครับอุปกรณ์ที่แมวจะเล่นก่อนที่สมาชิกจะมานะครับตื่นเต้นดีใจรอคอยนะครับดูแล้วดูอีกผ่านวิดีโอคอลเอาตัวนี้แหละมันจะมาแล้วนะครับแล้วพอมาเขาก็จะตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่ทำไมครับคนที่เขารักสิ่งที่เขารักจะได้อยู่ในที่ที่ดีที่สุดที่เขาเตรียมไว้ให้ ลูกก็เหมือนกันนะครับพ่อแม่ก็เตรียมโอ้ชุดเสื้อผ้าเตียงนอนนะครับโอ้โหผ้าอ้อมนะครับกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้เด็กคนนั้นรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เขารักที่สุดสิ่งที่เขารักไม่ใช่สิ่งที่เขาสร้างให้นะครับแต่คือคนที่มาใช้สิ่งนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราเห็นโลกที่สวยงามเมื่อเราเห็นต้นไม้ใบหญ้าที่สวยงามมีค่าโอ้สวยจังเลยทะเลใสจังเลยเห็นปะการังเห็นภูเขาเห็นทะเลหมอกพี่น้องที่รักครับสิ่งเหล่านี้เป็นภาษารักที่พระเจ้ากำลังบอกกับพวกเราว่าเราคือสิ่งมีค่า เอเมนนะครับเราคือสิ่งมีค่าและพระเจ้าเตรียมสถานที่ที่สวยที่สุดดีที่สุดให้กับเราหน้าที่ของเราก็คือภาคภูมิใจกับคุณค่าของเราเอง แล้วอย่าไปด้อยค่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยอย่างที่สองก็คือเราต้องนะครับดูแลและรักษาโลกของเรา ความบาปของเราเนี่ยทำลายโลกนี้มาเยอะแล้วครับแล้วก็ทำให้แผ่นดินถูกสาปทำให้เกิดวิกฤตการพายุวิกฤตธรรมชาติต่างๆมากมายเราถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราจะต้องช่วยกันดูแลบ้านของพ่อของเราคือโลกใบนี้ที่พระเจ้ารอวันหนึ่งที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมาแล้วเปลี่ยนโลกใบนี้ให้กลายเป็นแผ่นดินโลกใหม่ฟ้าสวรรค์ใหม่นะครับก็คือที่ที่เราอยู่นี่แหละนะครับขอให้เราเนี่ยตระหนักว่าพระเจ้ารักเราจริงๆวันนี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นเมสเสจที่มาถึงพี่น้องนะครับก็คือว่าเมื่อเราทำอะไรให้เราใส่ใจเหมือนที่พระเจ้าใส่พระทัย เมื่อเราอยู่บนโลกที่สวยงามที่พระเจ้าทรงใส่พระทัยนี้ให้เรารู้ว่าเราคือสิ่งที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่าด้อยค่าตัวเองอย่าตีค่าตัวเองต่ำเกินไปและอย่าตีราคาของคนอื่นต่ำเกินไปแต่จงมุ่งดูแลรักษาซึ่งกันและกันและช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและโลกของเรานี้ให้อยู่ไปนานๆจนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสร้างที่เป็นแบบอย่างในชีวิตของเราให้เรารู้ว่าทำอะไรเราต้องใส่ใจอย่าทำผ่านๆอย่าทำชุยๆเพราะนั่นไม่ใช่พระลักษณะของพระเจ้าเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดที่เราจะทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจใส่ใจเอาหัวใจของเราลงไปในชิ้นงานนั้นให้งานสะท้อนถึงความรู้สึกและจิตวิญญาณของเราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกสิ่งที่เราได้กระทำนั้นเพื่อทุกคนที่ได้สัมผัสกับชิ้นงานเหล่านั้นกับสิ่งที่เราเรารับผิดชอบหรืองานที่เราบริการคนอื่นเขาจะประทับใจเขาจะเกิดความสุขและเขาจะได้รับการยกระดับชีวิตของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เรารู้ว่าเรามีค่าเพราะว่าเจ้าสร้างโลกที่สวยงามนี้เพื่อเราและขอให้เรารักษาโลกใบนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้อยู่กับเราอย่างดีที่สุดพระบิดาเจ้าขอให้ทุกสิ่งนี้เป็นที่ถวายพระเกียรติให้กับพระองค์อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจะไม่กระจุกแต่กระจายออกไปอย่างวงกว้างในสังคมของคริสเตียนเราและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อว่าพี่น้องจะไม่พลาดคลิปดีๆและก็คำเตือนสติดีๆที่จะมาถึงพี่น้องอย่างพี่น้องไม่ทันรู้ตัวที่สำคัญช่วยคอมเมนต์นะครับเพื่อว่าทีมงานแล้วก็อาจารย์ที่มาร่วมแบ่งปันพระพรจะได้สามารถพัฒนาและปรับปรุงให้สิ่งที่เป็นพระพรเหล่านี้เป็นพระพรมากขึ้นในวงกว้างขอพระเจ้าอวยพรครับ